นิทานพวงแก้ว หมายเลข 46 สรวัตรโพสมัน หมายเลข 96 ชนาทิพย์กรมศิลป์ที่ 4 อาจารย์รัชนีหนูทอง ผู้ควบคุมการแข่งขันอาจารย์อมันซาเจอุมา และผู้ประเมินผู้ตัดสินอาจารย์นิพนธ์เอียดหมุน
ครับไหลมาอีกครั้งหนึ่งครับอนุวาตวัดบอลมาครับเอาแล้วครับลูกนี้หลุดขึ้นมาเปิดจัดเข้ามาไขว้ลูกนี้แล้วก็โอ้โหโจโจ้อิทธิกรงานสร้าง ผู้ชมครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ท่านผู้ชมได้ทราบครับตอนนี้เวลาและเปิดยัดตรงนี้มาลอนซีวาโอ้ยเทคมงตรงนี้ของมาลอนซีวาครับ แอดตอนนี้ใกล้จะทดเวลาแล้วครับเอาละครับเปิดจัดพุ่งๆเข้ามาสรวัตรปั่นเข้ามาโอ้ยลูกนี้ แล้วก็กดด้วยขวานั่นเลยพลโอ้ยไม่เข้ากรอบครับเอาละครับโรมิโลลิซาโซยกเข้าขวามาโรมิโลกดด้วยขวา แล้วก็ลูกนี้เคลียร์มาได้เอาละครับนฤพลครับเก็บบอลมาได้ครับนฤพลไหลเข้ากลางมาอีกครั้งหนึ่งครับลูกนี้ครับคนเอาละครับไปกันต่อครับตรงนี้เปิดจัดเข้ามาแบร์นาโดกดด้วยขวาลูกนี้หูย โจนาธานแบร์นาโดกดด้วยขวาติดเซตอิทธิกรการสร้างครับดูจังหวะภาพช้าอีกครั้งหนึ่งเปิดยัดเข้ามาครับเกี่ยวด้วยซ้ายและกดด้วยขวาโอ้โหทางด้านของโจนาธานแบร์นาโดครับ จังหวะภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะแถว2ครับตรงนี้ฟิลิปเป้เกี่ยวด้วยซ้ายมาและเข้าทางปืนของทางด้าน บอลไปติดมาลอนซีวาครับตรงบอกเลยว่าวันนี้ครับแฟนบอลมากันเยอะมากๆครับ นี่ครับแฟนบอลทางด้านข้างสนามครับตรงนี้เท้าซ้ายเปิดยัดพุ่งๆเข้ามาลูกนี้สรวัตรชกออกมาก่อนเอาละครับไม่พ้นด้วยตรงนี้เอาละครับบอลทางซ้ายไฟสามเกี่ยวด้วยซ้ายมาย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับมาที่นัสรีครับเอาละครับนัสรีตัดโด่งมาลูกนี้มาลอซิวาเช็คมาฟิลิเป้โอ้ ครับตรงนี้นฤพลภูมิมาครับโยกเข้าขวานฤพลตวัดเปลี่ยนแกนมาเอาละครับรุสดานครับตรงนี้ตวัดยิงด้วยขวาโอ้ยรุสดานก็เต็มมาดีครับ โอ้แฟนๆเข้ากลางมาทางด้านของอนุวา 1-2 มาตรงนี้ไปไม่ผ่านมาเข้าทางพนิฐานตรงนี้ทางขวาปั่นโค้งโอ้โหติดบล็อกเลยก็นัสรีเข้าทางอนุวายิงด้วยขวาอีกทีหนึ่งโอ้โหเสาแรกครับตรงนี้หลุดออกหลังไปครับ ชนะทิพย์ ย้อนกลับมาครับ อับดุลฮาฟิสครับ ออกบอลมาที่อ้าวเลยเรียบร้อยครับโอ้โห โกลเรียบร้อย ฟิลิเป้ นูเนส โอ้เรียบร้อยครับจังหวะทางด้านของสรวัตรโพสมันครับ ไปพลาด เตะเข้าใส่เท้าฟิลิเป้ครับจังหวะบีบขึ้นมาของ Felipe Nunes ครับ โอ้ความขยันของฟิลิเป้เลยครับบีบขึ้นมาครับ
ปัตตานี
โอ้โหเอาละครับปัตตานี
FC
FC ครับได้ประตูขึ้นนำครับ
ทำประตูขึ้นนำสงขลา FC
จากทางด้านของฟิลิเป้นูเนส
1-0จากผู้เล่นหมายเลข 7 อติเทพชัยศรีอนั
โอ้โห ดูจังหวะภาพช้าอีกครั้งนึงครับผู้ชมครับ นี่ครับบอลย้อนกลับมาแล้วเปิดจัดโอ้โหติด
นต์
บริเวณหน้าอกของฟิลิเป้ครับดูจังหวะอับดุลฮาฟิดนิดบูครับย้อนกลับมาครับสรวัตรเปิดจัดโดนหน้าท้องของทางซ้ายครับฟิลิเป้เอาละครับยิงไกลเลยฟิลิเป้ลูกนี้หูยสองด้วยซ้ายครับฟิลิเป้ครับ สองไกลๆครับลูกนี้เท้าซ้ายของ Felipe Nunes ครับบอลมาเข้าทางภูเก็ตเฟิร์นคอนกดด้วยขวา โอ้โหยังอยู่เอาละครับไปต่อครับตรงนี้ครับเคลียร์หลุดออกข้างไปครับดูจังหวะฟิลิเป้ครับ แทงบอลมาพิทักษ์บอลมาเข้าทางของภูเก็ตเฟิร์นคอนครับกดด้วยขวาครับตรงนี้ ไปติดตรงนี้ปั่นโค้งๆและได้โขกตรงนี้เข้ามือทางด้านของอิทธิกรการสร้างครับโอ้โห ขวาบอลไว้อยู่ครับ เอาละครับมูฮัมหมัดไปตามได้ลอดยิงด้วยซ้ายโอ้ยหลุดออกหลังไปครับ แทงมาช่องนี้โอ้โหเอาละครับขยกบอลมาติดอะไรพอกดด้วยขวาลูกนี้โอ้ย จังหวะกดด้วยขวาดูจังหวะภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ บอลกุกขิกไปมาแล้วก็กดเก็บครับตรงนี้เตะมุมลุ้นอีกครั้งหนึ่งครับเปิดยัดเข้ามาอีกครั้งแต่ก็แปด้วยซ้ายลูกนี้เคลียร์แล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โหเอาจนได้ครับทางด้านของสงขลา FC ครับในช่วงท้ายเกมครับ โอ้จากการยิงของทางด้านสุกรีแต่ครับ จังหวะกุกขิกหน้าประตูเลยครับ โอ้เรียบร้อยครับกลับมา1-1ครับทางด้านของสงขลา FC ครับ ดูจังหวะภาพช้าครับ
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง
แล้วครับพรเทพครับเปิดยัด เข้ามาลูกนี้แล้วก็ได้โขกลูกนี้อิทธิกรเซฟไว้ได้แล้วก็มงเคลียร์ไว้ก่อนครับภูเก็ตเอาเลยครับลูกนี้เคลียร์ไว้ก่อนครับนัสรีโอ้โหบอลมาเอาเลยครับภูเก็ตยกเข้าขวามาตัดย้อนมามูฮัมหมัดไฟสามกดด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบ แล้วก็ ผู้ตัดสินครับโอ้โหเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งหลังครับหมดเวลา
เด็ก หมดเวลาการแข่งขัน
นี่ครับหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นทางด้านของปัตตานีเสมอกับสงขลา FC ครับ
ปัตตานี FC เสมอกับ
1-1 ครับ
สงขลา FC
โอ้ปัตตานีได้ประตูจากทางด้านของ
1-1
Felipe Nunes ครับและก็ทางด้านสงขลา FC ครับตีเสมอในช่วงนาทีสุดท้ายครับจากการยิงของทางด้าน
ครับ ในสนามนะฮะยังไม่
สุกรีอีแตครับ
ให้ใครลงไปนะฮะ
โอ้
เป็นหลักเป็นกฎเป็นกติกา
แบ่งแต้มกันเลยครับคู่นี้ครับคนละ 1แต้มนะครับ
นะครับ